โอเคครับผมวันนี้ผมก็มาประกาศเรื่องรับทำโปรไฟล์ฟรี เอ่อถึง เดือนหน้านะครับผมแล้วก็ อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับรับทำโปรไฟล์ฟรี นะครับใครชอบ ใครอยากได้ก็มาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ นะผมก็ โปรไฟล์แบบนี้ครับ เท่านี้ นำโปรไฟล์แบบนี้ครับผม แบบนี้นี้เลย แต่อันนี้ยังทำไม่เสร็จนะครับ นะครับ อันนี้ก็ทำมาเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ อ่าก็อย่าลืม นะครับรับทำโปรไฟล์ฟรี อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยครับผมครับ